เพื่อเคารพธงชาติพร้อมเพรียงกันนะครับพี่น้องครับ แล้วร่วมกันร้องเพลงชาติโดยทั่วหน้ากันนะครับ
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไว้รักสามัคคีไทยรักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติ พลังประเทศชาติไทยทวีใจชโย ใช่ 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 ประชาธิปไตยจงเจริญ
สวยงามมากครับพี่น้องขอบคุณทุกท่านครับ พี่น้องครับ ถ้ามีการยึดอำนาจแล้วจะแตกต่างจากรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง อย่างที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ เรามีรัฐบาลที่มาจากประชาธิปไตย มาจากการเลือกตั้ง ซึ่งเป็นตัวแทนของคนส่วนใหญ่ ของประเทศไทยนี้ ถึงแม้จะมีความไม่สงบทางการเมือง แต่เวลาพี่น้องมีความเดือดร้อน รัฐบาลก็พยายามที่จะแก้ปัญหาให้กับพี่น้อง เห็นไหมครับพี่น้อง ช่วงขณะนี้ พี่น้องมีปัญหาความเดือดร้อนเรื่องค่าครองชีพสูง รัฐบาลก็พยายามแก้ไข โดยการให้นั่งรถเมล์ฟรี ให้นั่งรถไฟฟรี ใช้น้ำฟรี ใช้ไฟฟรี อย่างน้อยเขาก็พยายามแก้ปัญหาพี่น้อง แต่ถ้าเป็นรัฐบาลที่มาจากทหาร พี่น้อง อย่าหวังเลยครับ พี่น้องกินแห้วอย่างเดียวละครับ นั่นคือเหตุผลว่า ทำไมพวกเราทั้งหมดนี้ ไม่อยากเห็นการยึดอำนาจ ไม่อยากให้เศรษฐกิจไทยพัง ถ้าพี่น้องไม่อยากให้เศรษฐกิจไทยพัง พี่น้องต้องช่วยกันไม่ให้มีการยึดอำนาจอีกครั้งครับพี่น้อง และพี่น้องครับ เวลาพูดถึง วิกฤตเศรษฐกิจ เวลาพูดถึง การแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ผมก็อดคิดถึงผู้นำคนหนึ่งไม่ได้ครับ ผู้นำคนนี้ เคยแก้วิกฤตเศรษฐกิจของไทยมาให้เห็นแล้ว ในปี 2544 45 46 คนนั้นคือใครครับพี่น้องครับ คือใครนะครับ ใครนะครับ ทักษิณชินวัตรครับพี่น้อง คิดถึงเขามากไหมครับ มากไหมครับ มากไหมครับ คิดถึงก็ใจเย็นนะครับพี่น้องสักพักคงได้เจอ ตัวจริงเสียงจริงครับพี่น้อง ที่พูดถึงคุณทักษิณ ผมไม่ได้มีเจตนามายกย่องคุณทักษิณหรอกครับ เพียงแต่ว่าคุณทักษิณทำให้เห็นมาแล้ว ทุกคนก็ประจักษ์กันดีใช่ไหมครับ นานาประเทศเขาก็ต่างยกย่อง ประเทศในเอเชียต่างก็เอารูปแบบของคุณทักษิณนั้นไปใช้ในประเทศเขาครับพี่น้อง ในยุคคุณทักษิณ นานาประเทศเขามองว่าประเทศไทยนั้น กำลังจะแซงหน้าสิงคโปร์ครับพี่น้อง มันเป็นความภาคภูมิใจลึกๆที่ยุคนั้นคนไทยมีผู้นำที่เก่งกาจ แต่นั่นแหละครับพี่น้อง คนไหนที่เก่งมาก คนไหนที่พี่น้องรักมาก ก็จะมีคนอิจฉาเยอะครับพี่น้อง ประเทศไทยนี้ มันไม่ไปไหนก็พวกขี้อิจฉาแล้วครับพี่น้อง ประเทศไทยนี้กำลังล่มจม ก็ไอ้พวกขี้อิจฉาที่เห็นอยู่ที่นั่นแหละครับพี่น้อง นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องวันนี้ เราต้องช่วยกันทุกไม้ทุกมือ ไม่ให้มีการยึดอำนาจอีกต่อไป ในขณะเดียวกัน เราเองก็ต้องช่วยกันประคับประคองรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง รัฐบาลที่มาจากประชาธิปไตย ให้ท่านนั้นสามารถทำงาน แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องของประชาชนได้อีกต่อไปใช่ไหมครับพี่น้อง ในขณะเดียวกันวันนี้ ผมอยากเรียกร้องไปยังรัฐบาล ที่มาจากการเลือกตั้ง สองข้อ ข้อที่หนึ่ง ในเรื่องการเตรียมการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ที่เห็นอยู่แล้วว่าภัยกำลังจะมา ผมอยากให้รัฐบาลนั้น เชิญชวนนักธุรกิจทุกภาคส่วน ทุกภาคอุตสาหกรรม เชิญชวน ผู้มีความรู้ มีความสามารถ ทุกองค์กรสสทุกพรรคการเมือง และสว มาร่วมกัน brainstorm มาช่วยกันขบคิด หาทาง หามาตรการเพื่อรองรับวิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้ล่วงหน้าครับพี่น้อง ถ้าพรรคประชาธิปัตย์ จะมาร่วมด้วย ผมจะขอบพระคุณมาก แต่ถ้ามาแล้ว ชักเข้าชักออก กะหาเสียงอย่างเดียว อย่ามา นั่นคือข้อที่หนึ่งครับพี่น้อง ข้อที่สอง ในเรื่องการจัดการ ความไม่สงบทางการเมือง พูดง่ายๆคือม็อบพันธมิตรพี่น้อง รัฐบาลเอง ควรจะแก้ปัญหานี้ทีละเปาะทีละเปาะทีละเปาะ ต้องคลายปมทีละปมทีละปม ปัญหาของม็อบพันธมิตรนั้น ที่วันนี้สร้างความรุนแรง และสร้างความแตกแยกระหว่างพี่น้องคนไทยทั่วทั้งประเทศทุกจังหวัดทุกแห่งหนนั้น มันเป็นผลพวงจากที่ว่า เขามีเครื่องมือปลุกระดมนั่นเอง เครื่องมือปลุกระดมที่ว่าก็คือ ASTV หนังสือพิมพ์ผู้จัดการ เว็บไซต์ผู้จัดการ วิทยุในเครือข่าย ไอ้พวกนี้เป็นเครื่องมือปลุกระดมเพื่อสร้างความแตกแยกในสังคม ไอ้พวกนี้เป็นเครื่องมือปลุกระดม ที่จะมาล้มล้างรัฐบาลล้มล้างประชาธิปไตย เพราะฉะนั้น ผมอยากเรียกร้องให้รัฐบาล จัดการปิดพวกนี้ซะ มีคนฝ่ายเขาบอกว่า ไอ้สามสี่อย่างที่ผมพูดถึงนั้นเป็นสื่อมวลชน ผมถามว่าสื่อมวลชนประเทศไหนครับ ที่เนื้อหาหยาบโลนขนาดนี้ เปิดฟังทีไรนึกว่าอยู่สมัยพ่อขุนรามคำแหง